ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่องมีนัทเองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาในคลิปของกินอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งรสชาติคือแบบไม่ต้องพูดถึงอะ
จัดจ้านแน่นอน
จัดจ้านมากนะคะ
จัดจ้านในย่านนี้
จัดจ้านในห้างนี้ ก็คือสีของส้มตำคือแบบ
ก็คือพี่นัทแต่งหน้าไหมเข้ากับโทนส้มตำแหละดูออก
ใช่ ส้มตำแบบ ก็ดูบอกว่าพี่นัทเดี๋ยวเราทำคลิปกินส้มตำกันแบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเออโอเคนะ เดี๋ยวเราทำคลิปกิน พี่ก็เลยต้องแบบ
แต่พี่นัทรู้เลยไหม
ทำไม
ว่าคลิปนี้หนูไม่ได้กินด้วย
เอา
หนูกินเผ็ดไม่ได้
แล้วชวนพี่กินทำไมอ่ะ
ก็หนูมีตัวช่วยไง
เพื่อ
ก็หนูมีตัวช่วยไง
ใคร
พี่เบียร์มานี่
ไอเปียกกินเหรอ
เออมาช่วยผมช่วยแฟนผมกินแทนแฟน
หนูกินเผ็ดไม่ได้
โอ้โห
หนู
ผมไง
นึกว่าแบบเป็น
กินเผ็ดไม่ได้
ก็เห็นมายืนน้ำๆมองๆนึกว่าแบบเป็นเป็นคนแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยแบบจัดแจงสถานที่คือเปล่า จะมากิน
ก็คือดิวเป็นคนชวนแหละ
ใช่
แต่ว่าก็ไม่กิน
คือเรื่องเป็นอะไรต้องกินทุกคลิปเลยอ่ะ
ก็ก็ดิวกินไม่ได้ก็ดิวกินไม่ได้
มันเป็นคนหิวโหยจริงๆนะเว้ยเปียกอะ
เป็นคนตะกะตะกาม
ผมพูดอะไรไปปะ
แรงโพด
เออ ก็โอเค แล้วทำมาเยอะขนาดไหนใครจะไปกินได้อะ
พี่นัทไงไปดูพี่เปียกนั่งพี่เปียกนั่งเร็วพี่เปียกนั่งเร็วพี่เปียกนั่งเร็ว
โคตรเผ็ดอะ คืออะไรอะ
พี่เปียกนั่งเร็วพี่เปียกนั่งเร็วนั่งลงนั่งลง
โอ้โห ดิวคือแบบใช่พี่กินกับพี่เปียกจริงๆเหรอ
ใช่
ใช่
แค่นี้เองเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โห ทุกคนเกินไปปะ
พี่นัทก็รู้นะว่าว่าดิวกินเผ็ดไปได้พี่นัทโดนเหลี่ยม
ใช่
เกินไปปะดิว
พี่นัทโดนเหลี่ยมแล้ว
เกินไปปะโอ้โห
เอายังไงหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลองชิมก่อน เป็นคนสั่งมาด้วยนะ ทำไม เผ็ด
อร่อยแต่แต่ว่า
อร่อยไม่กินอ่ะ
อืมไม่กินอ่ะอร่อยไม่กินอ่ะ
มัน มันอย่างเงี้ยมันอันนี้ลิ้นอะ
ไอเปียกลุกเร็วมานั่ง
ไม่เอามันเผ็ด
ร้อนมาทำไมอากาศร้อนร้อน
ดูสีหน่อยดูสีหน่อย
โอ้โหก็ดูเจ้าของใส่เสื้อดิ มันไม่ร้อนได้ไง
สู้ๆนะพี่นัท
ทุกคนนะไม่เคยกินส้มตำเผ็ดขนาดนี้ อันนี้มันแบบโคตรเผ็ด แบบโคตรเผ็ดอ่ะ จะกี่โคตรก็โคตรเผ็ดอ่ะตอนเนี้ยเอ้ยเปียกทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
นั่งนั่ง
มารยาทไม่ดีเลย
เออรู้เรื่อง
โอเคกินเลยแล้วกันหิวอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินส้มตำเผ็ดๆนี้กันนะคะ
อันนี้อันนี้คือแข่งกินหรือว่ากินธรรมดา
ไม่กินแบบกินธรรมดาเพราะ
คิวบักวัตฟักเกอร์นะ
อืมก็คือแบบเราทดสอบความแบบเขาเรียกว่าความอดทน
อ๋อว่าใครเผ็ดว่าใครกันก่อน
อ่ะพี่เปียกพี่เปียกเดี๋ยวน้ำเปล่าให้
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินเผื่อกินน้ำโค้กมันเผ็ด
เปีย
โอเคขอบคุณครับ
มีขวดเดียว
อ๋อโอเคพอแล้วมีคนเดียวไม่ให้ใครด้วยนะไม่ให้กูด้วยนะไอเปียกสุดยอด ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราไม่ได้แข่งไม่
ไม่มีกุ้งด้วยเหรอโอ้ของชอบด้วย
นี่มันหิวนี่หว่า มันอยากกินกุ้งแล้วนี่หว่า โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา เริ่ม
ผมว่าถ้าถ้าถ้า
อยาก อยากกินแหละ ดูทรงอ่ะ อยากกินแหละ
แต่มันเผ็ดอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าผมไปอะไรไปพี่นัทพาผมเข้าโรงพยาบาลได้แค่นั้นแหละ
ไอบิวเลย
เดี๋ยวพี่จ้องเมนให้น้องชาย
ก็มันสั่ง ทุกคน
อืมเฮ้ย
ขอน้องเรื่องพี่เปียกกุ้งกุ้งกุ้งเผ็ดปะ
ไม่เผ็ด
ขออยากกินกุ้งมองจริงมองนานแล้ว
ได้
โอเค โอเคพอเลย อยากกินแต่กุ้ง
เดี๋ยวพี่ป้อนไหม
ป้อนหน่อยพี่เปียกป้อนหน่อยเอาพริกออกด้วยเอาพริกออกจากเนื้อกุ้งด้วยบายวันนี้พี่คิงมาอยู่
โอเคโอเคได้ได้ อ่ะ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 
โอ้โหทุกคน
อร่อยไหม
มันน่ากินมากอะดูดิโอ้ย
กุ้งหวานมาก
โอ้
กำลังนึกสภาพว่าถ้าแบบว่ากินเข้าไปคำเนี้ยน้ำตาคอเบ้าเริ่มมาเคยเป็นปะเราเรากินเผ็ดมากๆอะ
คุยกับใคร
โอเคได้คุยคุยกันแล้วก็ได้ ยังไม่สนใจพี่เลยอะเปียก ทุกคนดูดิ
อร่อยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือสั่งมาใช่ไหมสั่งมาสั่งมาใช่ไหม
ใช่
เผ็ดไหมอันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ เท่าไหร่ดีวะเท่าไหร่ดี
อืม
หลายถุงอะประมาณ สองสาม
ทุกคน
แต่อร่อยนะ
ขอข้าวเหนียว
ร้านนี้แต่อร่อย
ปกติส้มตำเผ็ดๆอ่ะคำแรกยังไม่เห็นผลนะ แต่เนี้ยคำแรกอ่ะ
เฮ้ยทุกคน
ซีดอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
ตัวเล็กก็แต่ก็ซีดอ่ะ
อันนี้คำแรกเห็นผลเลยอ่ะ
เอ้ยแต่แต่เขามีวิธีกินนะจะสอนนี่เขาจะหยิบอันนี้มาแตงกวามา
ฮะ
เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกแตงกวามั้ง
ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
แล้วเขาเรียกว่าอะไร
ถั่วฝักยาว
เขาเรียกอะไรดี
กะหล่ำ
ถั่วฝักยาว
กระหล่ำเออโอเค
ทุกคน
กะหล่ำเดือน
เดี๋ยวเขาเรียกต้องหยิบกระหล่ำมานะครับอันดับแรกเราจะทำอย่างนี้เลย
ไอ้เหี้ยหยุดกินน้ำไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
อืม มีคนหิวอ่ะอันนี้นี่คือผมไม่ได้หิวนะผมต้องกินให้ดู
อยากกินแบบพี่คิงไหม
อืมอ๋อ อืม
อืมอืมอยู่นั้นอ่ะ
อืม
พี่เบียร์ว่ามันเผ็ดจนร้องไห้นะกินกินไม่พักอ่ะ sorry
ทุกคนดู สุดยอดมาก
เผ็ดอ่ะกินแค่นี้ยังเผ็ดเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยไม่ไม่เผ็ดหรอกแต่อร่อย โอ้แม่แม่โคตรเผ็ดเลยเนี่ย
ไอ้ที่เขาสั่งอะไรมาวะ
บีมเขาด้วยนะเขาบอกว่ามันเป็นตำแซ่บร้านเขาแซ่บอยู่แล้วหนูบอกเอาเผ็ดค่ะเผ็ดแบบเผ็ดเลยหนูบอกเนี้ยเขาบอกรสชาติปกติของเขาก็คือแซ่บอยู่แล้ว
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดเฮ้ย
เหมือนโดนแฟนทิ้ง ทุกคน ใจเย็นนะ
กอซิล่า
อืมพี่อากินเออแต่แต่แต่ผมเห็นนะเขากินกุ้งสองตัวรวดนะ
อ๋อ
เขากินกุ้งสองตัวรวด
มี
ไม่พี่พี่นัทพี่พี่กินกุ้งสองตัวรวด
ขนมจีน เออค่อยเป็นค่อยไป ขนมจีนยั่ว
เอางี้ผมจะกินแบบนี้ให้ดูแล้วกัน เป็นบุญตาหลายคนนะผมว่าคนดูตอนกลางคืนผมก็ต้องหิวอะใช่ไหม
ๆโอ้ เผ็ดอะ
แม่โว้ยเอ้ยผมพูดอยู่คนเดียวเนาะ
เผ็ดมากทุกคน ดู
ประมาณปะ
โอ้ยเปียกเกินเบอร์ ทุกคนดูอืม
โอ้แม่งแม่งเผ็ดจริงไม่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 อยากไม่อยากทำอะไรเลยอยากเป็นง่อยเลยอะ
เผ็ดน้ำมูกอะไร
เออแต่แต่เออแต่แต่ไม่ถ้าถ้าถ้าการกินเผ็ดอย่างเงี้ยเราต้องกินเรื่อยๆเลยถ้าเราหยุดไปมันจะเผ็ด
ใช่เหรอ
เข้าใจไหมเนี่ย เรื่องจริง
โอเคเปียก
เนี่ยพี่เปียกพี่เปียกชอบซดน้ำส้มตำมากพี่เปียกชอบซดน้ำปลาร้า
อยู่เฉยก็ดีอยู่แล้วนะ
ได้
โอเคได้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 
บรรยายด้วย
พี่ว่าดิวชอบซดน้ำส้มตำเหมือนกันนะ
ไม่อะไรดิวไม่ชอบ ดิวเป็นคนอีสานไม่ค่อยชอบ
โอ้ยเผ็ด
โอ้แม่เผ็ดว่ะเฮ้ย
เผ็ดจริง
ใช่ว่าดิวกินไปคำแรกไม่หายเผ็ดเลยตอนเนี้ย
ถ้าเลือกถ้าถ้าเลือกกินนะเรากินเธอดีกว่า ผมว่าคลิปคลิปเนี่ย เป็นคลิปที่ผมแบบว่า
ฆ่าตัวตาย
มันทรมานมากเลย
กินเสร็จผมต้องไปโรงพยาบาลอ่ะ
อืม
เพราะว่าผมผม โนเลย
ถ้าเรากินเผ็ดอ่ะถ้าเราไปโรงพยาบาลอ่ะไม่ต้องโทษใครนะ
โทษดิว
อืมไม่โทษร้านส้มตำด้วย
แม่งไฟเยอะว่ะพี่
โทษดิวเลย
ไฟเยอะ
อะไรงง
เผ็ดมากจริง
เอางี้ เป็นคนสั่งมาก็ต้องกินกี่คำหนึ่ง
ขอคำเดียว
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 หนูกินไม่ได้กินไม่ได้จริง
ขอคำเดียว
ขอคำเดียว
ไม่ได้จริง
เดียวคำเดียว
พี่เปียกหนูกินไม่ได้เขี่ยพริกออกก่อน
ได้เขี่ยพริกเขี่ยพริกให้เดียวเอาคำเดียวนิดเดียวแหละกินขนมจีนไหมหรือจะกินกับข้าวเหนียว
คือ กลัวกลัวแสบท้องแล้วนอนไม่ได้
โอ้โห
โหแค่นี้กลัวแล้ว
แล้วไม่ดูเราสองคนเลยเนี่ย
เออ
ไม่อันนี้นอกคลิปกลัวจริง
โดนโดนโดนเขาทิ้งมาไม่กลัวบ้างไง เออเออ
เออโอเคขอดูคำเดียว
อ่ะ
ขอข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวเหรอโอเค
ใช่เอากุ้งเอาโอ้ยพี่เปียกทำอะไรเนี่ยไม่เป็นงานเลย
อืมเอาว่ะเอาว่ะไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วจะรู้รสถึงรสชาติความเผ็ดนี้ที่ทำให้มาคาร่าและขอบตาพี่เพราะมาคาร่ามันราคาถูก
หรือว่าขอมาคาร่าที่ไหนกันเลยป่ะวันนี้
เหมือนกันเลย
แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าของถูกทำให้เราสวยได้นะคะเหมือนตอนนี้
ใช่ค่ะ
จะถูกจะจะถูกจะแพงขอปากแดงไว้ก่อน
อะไรอะอะไรอะ
โอ้ยแม่เจ้าเผ็ดมากทุกคนเดี๋ยวดิวจะโชว์สเต็ปการกินอันนี้
เอางี้
พร้อมไหม
เอางี้
ไม่ไม่โนหือบ่อหือ
อันนี้กูกินไม่ได้เปียกขนาดนี้
เอางี้ เพื่อคนดูเพื่อคนดู
เปียกจะกินเหรอเพื่อคนดู
ใช่ผมจะทำเพื่อคนดู
โอ้โห
โอ้โห
ดูนะครับ
ดิวดิวกินแค่นี้ก็คือเผ็ดนะเพราะดิวเป็นคนกินเผ็ดไม่ได้
อุ้ยกินจริงด้วย
โอ้โห
เอามือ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 
กูอยู่ไหนไอ้ใคร
พี่เปียกเดี๋ยวมันแสบท้อง
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยแกจะพริกนี่ไม่เผ็ด
ไหนกินนี่กินนี่
พริกพริกนี่ไม่เผ็ดพริกนี่ไม่เผ็ดสาระสาระ
กิน
ไม่เผ็ดพริกนี่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดจริงๆ
อืมเดี๋ยวเป็นไง
อร่อยแต่เผ็ด
เฮ้ยนี่เปียกทำอะไรอ่ะ
เผ็ดขอแตงกวาหน่อย
เป็นไงดิว
แซ่บแต่เผ็ด
แซ่บ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโนสดโนแคร์เลยตอนเนี้ย
แต่เผ็ด อ่ะเอาไปทุกทุกทุกเมนูเลยผักอ่ะ
คนอีสานอะถ้าเขากินส้มตำอย่างเงี้ย
กินนมกินนมจีนช่วยได้เปียก
คำหนึ่งอะเขาจะรวมผักทุก
ใช่เหรอ
ช่วยลดเผ็ด
อย่างเลยนะ
ใช่หรอ
ใช่
อุ้ยเผ็ดมากเปียกเขารู้ว่าวิธีแก้เผ็ดเปียกทำไงทำเหมือนตอนเด็กเคยทำป่ะ
พอ
อ่ะ
แต่มันจะสกปรก
พอแล้วนะ
อ๋อ
ไปแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วหรอดิวโอ้โห
เฮ้ยว่ะโคตรแรงอ่ะ
เผ็ดจริงทุกคน
แม่งกินยังไม่ถึงไหนเลยแม่งแม่งเหลือโคตรเยอะ
หากุ้งไงหากุ้งอ่ะแล้วนะหากุ้งเหรอ
กุ้งอยู่ข้างหน้ากุ้งอยู่ข้างหน้า
อืมเอาวะ
โอ้โหดูหน้าเปียกดิน้ำตาไหลแล้ว ล่าสุดน้ำตาไหล
เปียกเดี๋ยวพี่จะตามไปนะน้ำตาเฮ้ยทุกคนดู อืม ดูอืม อืม เฮ้ยเปียก
อี
โอ้โหเปียก เปียกมันไม่ได้นะแบบเนี้ย
วิธีแก้เผ็ดอันนี้ช่วยได้แต่ตรงเนี้ยไม่ได้
อยู่ขี้มูกมึงไหลเข้ามา ทุกคนบอกเลยว่า
ไอ้ชู้ชู้ครับ
อืมนี่ค่ะนี่ค่ะบอกเลยนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทรมานที่สุดตั้งแต่ที่เคยทำมาแบบโคตรเผ็ดอ่ะ
โอ้เอาเช็ดปากเอาเช็ดตาต่อ
ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้
เผ็ดจริง
แต่แต่ผมจะไม่กินต่อนะผมจะไม่กินต่อแล้ว
เอาทำไมอ่ะมันยังอุ้ยแต่ว่าอร่อยอ่ะ
ทุกคน
โอ้
เดี๋ยวมาโชว์ขี้มูก
โอ้ยดิวน่าเกลียด
ดูดิ มันเห็นมากเลย พี่นัท
ไม่ใช่น้องแมวเผ็ดจริง
พี่จ๊อบมานี่
จ๊อบมาดิก่อนจ๊อบมาดิให้ชิม
มานี่ พี่จ๊อบมานี่
ว่าขนาดไหน
เฮ้ยมันเผ็ดมากเผ็ดมากจริง
โอเค
หู
มาจ๊อบ
เฮ้ย
ไม่มีพริกเอาแบบไม่มีพริก
หูมันมันแรงมาก
มันหูหูมากอ่ะ
เอาไปหน่อย
อ่ะ
หูอะไรอะไม่หูไม่หูด้วยคนอะ
เอาเลย ดูแล้วกล้องกินแล้วครับ
พี่ต้อมชิวค่ะ
อุ้ยเผ็ดอุ้ยเผ็ดจริงว่ะ
เผ็ดปะ
นึกว่าแกล้ง
โคตรเผ็ด
เผ็ดจริง
ไม่แกล้งมั้งน้ำมูกดูไหลเป็นน้ำเลย
อะไร
ทุกคนคือเผ็ดมากถ้าแบบว่าเราไม่ค่อยได้พูดเลยอย่างเงี้ย
คลิปนี้ต้องกินน้อยพูดเยอะ
ไม่แล้วแล้วแล้วโอ้ขี้มุกจะไหล <laughs> แล้วทุกคนคิดสภาพนะ
โอ้โคกเลย
คนที่เขากินแบบ
แก้วนู้นไง
เผ็ดอะเผ็ดเก่งๆอะเนาะไปรายการอะไรอย่างเงี้ยแบบพริกแบบ
เออเขากินชิลมาก
นี่ไง
เออกินไม่ได้ไงอะทุกคน
แต่แต่ผมขอแบบไม่กินนะ
เออ
ผมไม่ไหวจริง
พี่ขอคำเดียว
ได้
คำเดียวมาเบียร์
ดิวกินเผ็ดไม่ได้นะคะทุกคนขอโทษด้วย
โอ้
แต่พี่
ขี้มูกไหลอะเมื่อกี้
แต่แต่ใช่คำเดียวขี้มูกอยู่ไหลอะ
น้ำตาจะไหล
โอ้โห
คอมเลอร์เลยอ่ะ
เอายังอ่ะโอ้อะช้อนกินแบบพี่เลยกินแบบช้อนอย่างนี้เลย
พี่จ๊อบพี่ด้วย
เฮ้ยทำมันเยอะๆแบบพี่ดิ เผ็ดจริง
ตั้งชื่อคลิปว่าดีนะ
อ๋อ
ใช่ต้องต้องต้องมีคนแปลได้อะ
อุ๊ย ฟันหล่อแหละ โอเคพร้อมทนก่อนเช้งเช้ง
เรื่องกินน้ำก่อน
เดี๋ยวดิวจะไม่ค่อยอยากทำคลิปกินแล้วนะคะเพราะดิวจะฟันหล่อสี่ซี่เดี๋ยวเด็กล้อ
เชียเชีย ทุกคนดู
พี่นัทพี่เปียเททิ้งให้กินอีกคำเลย
อร่อย อืม
ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งนั้น คือเงียบกริบมีแต่เสียงเคี้ยว
คือซับไตเติลเลยครับ
ไปบรรยายทีหลังได้ไหมคะ โอ้โหสุดยอดเผ็ดจริงไม่มีนังพอยัง
เสียงหาย
แต่ว่านับถือมากคนที่กินเผ็ดได้แบบสุดยอดสุดยอดจริงทุกคนอันนี้คือแบบ
เราเนี่ยเราเนี่ยสุดยอด
เผ็ดบอกเผ็ดอ่ะ โอ้
ร้อนอะร้อนอู้เลยเนี่ยบรรยากาศตอนเนี้ย
มันเผ็ดจริง
มาร้อนตั้งแต่หัวจรดเท้าตอนเนี้ย
ใช่ร้อนอู้อะ
อีกอย่างนะไม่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 ใช่พริกธรรมดาเป็นพริกแห้งด้วย
เออ
พริกแห้งโคตรเผ็ด
โอ้ เผ็ดมาก
ไออยากกินนั่นน่ะดิวอยากกินนั่นน่ะมออยากกินน่ะ
อ่ะ ไม่ไม่อยากแล้ว
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนึงนะขออนุญาตเลยอ่ะ
คำเดียวน้ำหูน้ำตาไหลหมดเลย
ก็ แป๊บนึง
ชีวิตเราขออนุญาตไปโรงพยาบาลก่อน
โอเคดิว่าดิวเขาต้องปิดคลิปให้แล้วแหละ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์
เออ
แชร์กด subscribe แล้วก็อยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ
อ๋อ
แต่ขอไม่กินของเผ็ดนะครับผมจะไม่กินอีกแล้วตอนชีวิตนี้
เออ ใช่ไม่รู้ว่าเลิกกินไปเนี่ยจะปวดท้องเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วอยากให้กินอะไรอีกเนาะก็จัดมาเลยค่ะในคอมเมนต์นะคะทุกคนเดี๋ยวจะหาเมนูนะคะมา
ให้ตากล้องกิน
กินให้ทุกคนดู
ฮะ
ถ้าเรารวยเราซื้อเที่ยวมาอยู่กับเรา
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ ฮะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
ฮะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เอาแล้วแล้วส้มตำที่เหลือจะให้ใครกิน
ให้พี่จอบกิน
ให้ดูกินโอเคไปไปได้ปะ
ให้ตากล้องกินให้ตากล้องกิน
บาย